สวัสดีครับนิสิต นะครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้ท่านจะสอนเกี่ยวกับนะครับการใช้กฎ Kirchhoff นะครับนะ ก็กฎ Kirchhoff มันจะมี2กฎก็คือกฎข้อ1 first rule โอเคไหมครับหรือเรียกว่า junction rule นั่นเอง นะอีกกฎหนึ่งก็คืออะไรครับ second rule หรือว่า loop rule นั่นเองนะครับนะเดี๋ยวนิสิตมาดูกันว่าเราใช้กฎสองกฎนี้อย่างไรนะครับแล้วตั้งสมการอย่างไรนะครับสมมติว่าอาจารย์ขอยกตัวอย่างก่อน เรามีวงจรแบบนี้นะครับ นะครับต่ออย่างนี้มี R1 R2 R3 ต่อกันอยู่ลักษณะนี้แล้วก็มีแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ E1 E2 และ E3 ต่ออยู่อย่างนี้โอเคไหมครับแบบนี้เราไม่สามารถยุบวงจรให้เป็นรูปวงจรอย่างง่ายได้นะครับ นะครับทีนี้เราก็มีวิธีการของเขาเรียกกฎ Kirchhoff นะครับนะสามารถคำนวณหาอะไรครับ กระแสนะครับที่ผ่าน R แต่ละตัวได้นะครับนะกระแส I1 กระแส I2 กระแส I3 จากนั้นยังสามารถคำนวณหาและความต่างศักย์ระหว่างจุด2จุด นะครับในวงจรนะครับระหว่างจุดไหนก็ได้นะครับ นะและถ้ากำหนด ground มาให้ปุ๊บเนี่ย ยังสามารถคำนวณหานะครับศักย์ไฟฟ้านะครับที่จุดต่างๆได้หมดนะครับ นะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยอาจารย์ขอแนะนำวิธีการใช้กฎ Kirchhoff ก่อนนะครับนะสมมติ กำหนดให้วงจรแบบเป็นแบบนี้มาให้นะครับนะอันดับแรกเลยเนี่ยนิสิตกำหนดนี่ก่อน กระแสไฟฟ้าก่อนนะครับ ให้ไหลผ่าน R แต่ละตัวก่อนนะครับสมมุตินะครับนะ เดี๋ยวในโจทย์ตัวอย่างจะสมมติให้มันใกล้เคียงความจริงมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นทั่วๆไปก่อนถือว่าตรงนี้เป็น อะไรครับเป็นR1 นะครับ นี่แบตเตอรี่ขั้วแบตเตอรี่ E1 นะครับอันนี้เป็นขั้วบวกนี่ขั้วลบ นะก็กำหนดงี้ให้กระแสไฟฟ้า I1 I1 นะครับ ตั้งชื่อกระแสสอดคล้องกับตัวต้านทาน R นะครับ นะเวลาโจทย์ให้มาเราก็กำหนดให้มันสอดคล้องกันจะได้ ง่ายขึ้นนะครับให้กระแสผ่านตัวนี้เป็น I1 ครับใช้สีแดงนะครับตรงนี้นะใช้สีแดง I1 I1 แล้วก็ผ่านตัวนี้เป็นอะไรครับเป็น I2 นะครับ เอานี้ก่อน I1 อย่างนี้เลยนะครับ ใส่ไปที่ I1 นะ ตรงนี้กระแสไหลเข้ามาปุ๊บเนี่ยมารวมกันตรงนี้โอเคไหมครับนะตรงนี้เราเรียกว่า junction ชื่อจุด J นะครับชื่อจุด J ชื่อจุด J เรียกว่า junction นะครับมันเรียก junction rule นะครับนะ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนตั้งสมการที่ตรงนี้ก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อมี I1 เข้ามานะครับเอ้ยขอโทษนี่ I แล้วครับ ตัวนี้ I2 นะครับตัว I2 นะเข้ามาปุ๊บเนี่ยเข้าปุ๊บเนี่ยก็ต้องออกที่ตรงนี้ นะมันจะไม่มีกระแสเก็บอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง นะต้องออกเพราะนั้นกระแสก็จะไหลออกจุดจากจุด J ลงมาข้างล่างนี้โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นก็แสก็ I3 นะครับตรงนี้ นี่ I 3ออกคือ J นะครับ I 3แล้วก็ผ่าน R ผ่านตรงนี้ด้วย ผ่านตัวนี้คือเป็น เขียนตรงนี้เลยผ่าน R ตรงนี้เลยนะครับนะ ก็ตรงนี้ตั้งชื่อเป็น <coughs> I 3ก่อน นะครับตรงนี้ผ่าน R ตรงนี้ก็เป็นอะไรด้วย I 3ด้วย นะครับตรงนี้ที่จุด J นะทีนี้เราก็เริ่มตรงนี้เลยครับนะได้ first rule ก่อนเรียกหรือ junction rule นะครับที่จุด J นะที่จุด J ให้ที่เขียนว่า at J แล้วกันนะครับ at J แล้วกันนะเราใช้อะไรครับ junction rule นะเราใช้ junction rule เนี่ย junction rule อันนี้แล้วกันนะไม่ จะไม่ต้องเขียนซ้ำนะครับนะ junction rule แล้วกันนะ junction rule กล่าวว่างี้นะครับ sum นะ summation นะคือ I แล้วครับ นะรวมกระแสนะครับ ที่เข้าแล้วออกในนี้ต้องเป็นเท่าไหร่0 0นะครับโดยทั่วไปเราใช้กระแสเข้าเนี่ยเป็นบวก นะครับกระแสเข้าจุด J เป็นบวกเนี่ยเข้าจุด J เป็นบวกแล้วออกเป็นลบ นะครับนะเพราะอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเขียนตั้งสมการที่จุด J ก็ I 1เนี่ยเข้าจุด J ก็เป็นบวกกันก็เป็น I 1ไปเลย I 1นะครับนะเอา I 2นิสิตไล่บวกให้หมดก่อนบวกอะไรครับ I 2นะครับทีนี้ I 3เป็นลบก็บวกด้วยอะไรครับ ลบ I 3นั่นเองเท่ากับ0นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้ว่า I 1 I 1บวก I เลยครับ I 2ลบ I 3เนี่ยเท่ากับ0นะตรงนี้สามารถเขียนเป็นสมการในรูปผลบวกให้หมดนะครับ I 1บวกอะไร I 2เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ I 3นะครับนะอันนี้ได้ออกมา1สมการแล้ว เนี่ยสมการแล้วนะครับ ได้จากอะไรครับ junction rule junction rule นั่นเอง นะครับจากนั้นก็ อาจจะเรียกว่าสมการที่1ก่อนก็ได้นี่สมการที่1ก่อนนะครับนะ จากนั้นก็มาดูการใช้สมการ loop rule ทีนี้ตอน loop rule เนี่ยปุ๊บเนี่ยนะครับนิสิตกำหนดทิศทางทิศใส่เครื่องหมายก่อน ใส่เครื่องหมายบวกลบที่ R ก่อนนะครับตรงนี้ ดูนะครับถ้ากระแสไหลถ้ากระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลจากอะไรครับ ผ่าน R1 ไปทางด้านนี้โอเคไหมนะครับตามหลักแล้วเนี่ยกระแสไฟฟ้าจะต้องไหลจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นด้านนี้จะเป็นศักย์สูงให้นิสิตใส่บวก ที่ศักย์ต่ำนะครับที่มาดู I2 ไหลทางนี้ปุ๊บโอเคป่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นอะไรศักย์สูงนี่ต้องเป็นศักย์อะไรศักย์ต่ำถูกไหมครับ นะแล้วก็ที่ผ่าน R3 นะตรงนี้อะไรครับศักย์สูงนี่อะไรศักย์ต่ำ นี่ใส่บวกลบระหว่าง R นี่ใส่ทั้งแบตเตอรี่ด้วยนะครับ นะถ้าขั้วยาวตรงนี้ก็เป็นบวกเนี่ยท่านสั้นนี่บวกเนี่ยลบโอเคไหมครับนะตรงนี้เป็นบวก เนี่ยลบ นะครับยาวๆนี่เป็นบวกขั้วบวกเนี่ยแหละขั้วลบอันนี้ดูง่ายแบตเตอรี่ดูง่าย นะ จากนั้นนิสิตก็ตั้งชื่อจุดนะครับจุดต่างๆก่อนที่เราจะเดินบนลูปนะครับนะอาจจะง่ายๆก่อนขอตั้งชื่อจุดนี้ว่าจุด A นะครับโอเคไหมครับจุดนี้ชื่อจุด B นะจุดนี้ชื่อจุด C จุดนี้จุด K นะ JK คู่กันนะครับอันนี้จุดอะไร จุด D นะครับแต่ตรงนี้นะครับระหว่างอะไรครับระหว่าง R3 กับ E3 ตัวนี้นะครับนะตั้งชื่อเป็นจุด X ตั้งชื่อจุด X นะครับขอเน้นตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ก็เริ่มเลย นะครับเรามาตั้งสมการอันนี้ก่อน loop rule นะครับนะแล้วก็เริ่มที่ loop เขียนคำว่า loop ตรงนี้ loop loop นะครับถ้าเขาเริ่มที่ loop ทีนี้เวลาเดินบน loop เนี่ยครับนิสิตสามารถวนยังไงก็ได้นะครับนะจะวนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หรือวนตามเข็มนาฬิกาได้หมดนะครับนะแต่ที่สำคัญคือเราต้องหาจุดเริ่มก่อน อย่างเช่นจารย์เริ่มที่ A ถูกไหมเริ่มที่ A นะแล้วก็ไปแล้วครับสมมติจารย์เดินวนอย่างนี้แล้วกันนะวนอย่างนี้นะครับนะเดินวนอย่างนี้แล้วกันนะครับ นะ A J จำไว้นะครับนิสิตเดินวนยังไงก็ได้ ไม่ผิดนะครับนะ A มา J และ J มาแล้วครับ J มา X J มา X ถูกไหมครับ นะ X มา K X มา K แล้วก็ K ไปแล้วครับ K ไป D นะ D ก็กลับมาที่อะไร มาที่ A เห็นไหมครับเราเริ่มที่ A นะครับเราต้องมาจบที่ A อันนี้ว่า loop rule เดินอย่างไรก็ได้นะครับนะ เดินระยะทางแค่ไหนก็แล้วแต่ขอให้กลับมาที่เก่านะครับได้หมด นะฟรีสไตล์มากนะครับเคอร์ชอฟโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นนิสิตได้กฎข้อนี้ไปนี่โอ้โหสบายมากนะครับต่อไปกฎเคอร์ชอฟข้อ2บอกว่านะ sum นะตัวนี้นะ sum delta V เนี่ย sum delta V เนี่ยเท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะสอนดูเครื่องหมายของ delta V นะครับในช่วงต่างๆก่อน นะครับอย่างเช่นสมมติเราเดินจาก A ไปนะครับ A มา J A มา J นะดูนะ delta V ช่วงนี้เท่าไหร่ delta V นะศักย์ไฟฟ้าเปลี่ยนไปเท่าไหร่ก็คืออย่างนี้ เราเดินจากบวกมาลบเห็นไหมครับ เห็นไหมศักย์ไฟฟ้ามันต้องลดลงแน่ๆถูกป่ะนะครับนะเหมือนเราเดินลงบันไดเองตรงนี้จำไว้นะครับเหมือนเดินลงบันไดแล้วความต่างศักย์จะลดลงไปเท่าไหร่ลบเท่าไหร่ใช้ Ohm's law ตรงนี้ นะก็คือลบอะไรครับ I 1 R 1 R 1นี่ นะ โอเคไหมครับอีกครั้งหนึ่งเราเดินจาก A ไป J โอเคป่ะนะเราเดินจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำเพราะนั้นความต่างศักย์จะลดลงนะลดลงไปลดก็คือลบมันเองลบลงไปเท่าไหร่ครับลบ I 1 R 1นั่นเอง นะทีนี้ step ต่อไปก็ J มาอะไร J มา X J มา X เห็นไหม delta V ตรงนี้ อ้าวเราเดินผ่านนะครับ นิสิตดูนะครับ J มา X เดินผ่าน R ถูกไหมครับนะ เราเดินจากบวกมาลบ ก็แปลว่าอะไรครับเดี๋ยวศักย์ต้องลดอีกแล้วลดเท่าไหร่ครับตามกฎโอห์มก็เอา I คูณ R ถูกป่ะก็ I 3 R 3ก็เป็นลบ I เลยครับ I 3 R 3นั่นเอง นะ เห็นไหม ทีนี้ดูจังหวะนี้นะครับ x มา k x ไป k x ไป k เนี่ยดู delta V นะครับเท่าไหร่ นะ x มา k เราเดินผ่านแบตเตอรี่อันนี้เห็นชัดมาก นะเราเดินจากขั้วลบมาขั้วบวกเนี่ยบอกว่าศักย์ไฟฟ้ามันเพิ่มถูกไหมครับ จำไว้นะครับเพิ่มนะเพราะเราจะได้ delta V คือบวก อะไรเลยบวกค่าของแบตเตอรี่นั่นเลยบวกอะไร E 3ทันที นะ จากนั้นก็ K มา D K มา D K ไป D นะครับ delta V เท่าไหร่ K มา D เรา ไม่ผ่านอะไรเลยถูกครับไม่ผ่านทั้ง R ไม่ผ่านทั้งแบตเตอรี่โอเคป่ะอย่างนี้ศูนย์นะครับโอเคป่ะศูนย์ ศูนย์ก็แปลว่าศักย์ไฟฟ้าที่ K กับที่ D เนี่ยเท่ากัน เพราะในทางไฟฟ้าใน K กับ D ถือเป็นจุดเดียวกันได้เลยตรงนี้นะครับจำไว้นะครับ ถ้าความต่างศักย์ระหว่างจุด2จุดเนี่ยเป็นศูนย์เนี่ยตรงนี้นะครับแปลว่าจุด2จุดเนี่ยเป็นจุดเดียวกันนะครับนะไม่มีความต่าง ถือเป็นจุดเดียวกันได้เลยทางไฟฟ้านะครับ ทีนี้ อีก ทีนี้ถัดไปก็คือรับ D มา A D ไป A D ไป A D ไป A ดูนะครับเราเดินจากอะไรครับ นี่ไปโอเคป่ะเดินจากอะไรครับลบไปบวกเห็นไหมครับในแบตเตอรี่โอเคป่ะ นะจากขั้วลบไปขั้วบวกเพราะนั้นศักย์เพิ่มมาศักย์เพิ่มก็เป็นบวก delta V ตัวนี้จะเป็นบวก เท่ากับเท่าไหร่ครับบวก E 1ทีนี้ step ถัดไปนี่สิก็จับบวกกันหมดใช้ sum ตัวนี้โอเคไหมครับลองดูนะ ลองบวกดูพันจารย์ขอย่อตรงนี้ก่อน นะครับ Sum ใช้ตรงนี้ใช้ sum delta V เท่ากับ0ถูกไหมครับนะก็เริ่มที่เทอมแรกเลยก็เป็นอะไรก่อน ลบ i 1 r 1ใส่วงเล็บไว้ก่อนนะครับ บวก ตรงนี้ ลบ i อะไรครับ i 3 r 3นะครับถ้าเป็นบวกอยู่แล้วก็บวกไปเลยบวกแล้วครับ e 3บวก0ใส่ไปก่อนก็ได้บวก0แล้วบวก e 1 เท่ากับ0เรียบร้อย นะตรงนี้นี่สิก็จัดรูปสมการสมัยนะครับให้มันโอดีนะให้มันออกเป็นบวกให้หมด ก็นี่ก็เป็นลบอะไรครับลบ i 1 r 1นะลบอะไรครับ i 3 r 3บวกเรียงเลยก็ได้อันนี้เป็น e ครับ e 1บวกอะไร e 3เท่ากับ0นะนิสิตย้ายไอ้เจ้าลบ i 1นะครับ r 1ลบ i 3 r 3ไปฝั่งนู้นนะครับมันจะออกเป็นเทอมบวกหมดแล้วเขียนสลับข้างโอเคไหมครับ ฝั่งครั้งหนึ่งย้ายเทอม2เทอมนี้ไปด้านขวาก่อน นะครับจะกลายเป็น e 1บวก e 3เท่ากับอะไร i 1 r 1บวก i 3 r 3ถูกไหมแล้วนิสิตเขียนพวกเทอม i ไว้ซ้ายมือนะครับเพราะนั้นตัวนี้จะได้ว่า i 1นะครับ r 1ลองทำดู ได้ครับ i 3 r 3เนี่ยนะครับเห็นป่ะ เท่าไหร่ครับเท่ากับ e 1บวกอะไร e 2 e 3นั่นเอง นะเนี่ยได้ออกมาแล้ว นะเราตั้งสมการได้จากลูปตรงนี้นะครับนะ เราเรียกสมการนี้ว่าสมการที่2อันที่2เห็นไหม ทีนี้ step ต่อไปก็ จะตั้งอีก loop หนึ่ง loop นี้นะครับ loop นี้เดี๋ยวขึ้นไปหน้าใหม่ก่อน โอเคนะครับ อาจารย์ขอเลือกสมการนี้ว่าสมการที่2นะได้มาแล้วอันนี้ได้จากอะไร junction rule อันแรกนะครับอันที่2ได้จาก loop rule นะคราวนี้ตั้งอีก loop หนึ่งนะครับนะ loop นี้นะก็ เขียนว่า loop loop rule loop นิสิตหาจุดเริ่มต้นก่อน นะอย่าลืมนะครับเดินอย่างไรก็ได้นะครับหาจุดเริ่มต้นก่อนนะสมมติอาจารย์เริ่มต้นที่ B แล้วกันตรงนี้นะครับนะ B แล้วกันเนี่ย B ไปอะไรสมมติอาจารย์เดินวนมาอย่างนี้ นะครับเดินวนมาเดินนี่มานี่มานี่มานี่โอเคป่ะครับนะก็ B มา J แล้วก็ไปแล้วครับไป มา X นะ J ไป X X มา K นะครับแล้วก็ K มาอะไร K มา C K มา C C มาแล้วครับ C ไปอะไรนะ C ไปที่ B เห็นไหมครับเริ่มตรงนี้นะครับจบตรงนี้โอเคป่ะ ทีนี้ step ต่อไปก็ ดูทีละช็อตเลยนะครับ นะเดี๋ยวใช้สมการ loop ใช่ไหม loop ก็คือ sum อะไรครับ sum delta V เท่ากับ0เหมือนเมื่อกี้นะครับนะเราใช้ sum อะไรครับ delta V นะเท่ากับ0นะครับแต่ว่าจะสอนเธอคำนวณแต่ละช่วงก่อนโอเคไหมครับ ก็ดูจาก B ไป J เลยนะครับทีละ step นี่อย่างนี้นะครับนะเวลาสอบนิสิตสามารถทำแบบนี้ได้นะครับไม่ผิดนะครับนะเราโอกาสผิดน้อยมากเพราะเราเช็คได้ทุก step นะครับ ดูนะครับ B ไป J ก็ได้นะครับ นะเราเดินจากอะไร B ไป J ใช่ไหมเราเดินจากบวกไปลบเราเดินผ่าน R ใช่ป่ะเราเดินจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำมันเองเพราะฉะนั้นศักย์ไฟฟ้าลดเพราะฉะนั้น delta V นะระหว่างเดินนี่จะลดไปเท่าไหร่ครับ ลบ I 2 R 2นี่มาจากโอห์ม law โอเคป่ะกฎโอห์มนะครับ ทีนี้จาก J มาอะไรครับ J มา X เหมือนเดิมก็คือเดินจากนี้มานี่โอเคป่ะ ก็จะได้ delta V นะครับเท่าไหร่ครับ เราเดินจากอะไรบวกมาลบเดินผ่าน R ถูกป่ะเพราะลดลงนะครับได้ลบ I อะไรครับ I 3เอา R ตรงนั้น I ตรงนั้นคูณ R ตรงนั้น R 3นะครับจากนั้นก็เดินจาก X ไปอะไร X ไปอะไรครับ X ไป K ถูกป่ะ X ไป K ก็เดินผ่านแบตเตอรี่เดินจากลบมาบวกเห็นไหมครับดูให้ดีเดินจากลบมาบวก เพราะเพิ่มจากไฟฟ้าเพิ่ม delta V มีค่าอะไรครับบวก I บวก E 3ฮะอย่างนี้ได้ feeling ด้วยโอเคไหมครับนะ ต่อไปK ไปแล้ว K ไปอะไร K ไป D เอ้ยขอโทษมั่วแล้ว K ไปแล้วครับ K ไปแล้วครับมาทางนี้ถูกป่ะนะ K มา C ถูกป่ะ K มา C ก็ delta V อะไรครับ ตอบเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ K มา D ไม่ผ่านอะไรเลยถูกป่ะ นะถือเป็นจุดเดียวกันเท่าไหร่ครับ zero ถูกป่ะนะเพราะนั้นจาก C ไปแล้วครับสุดท้ายแล้ว C ไป B C ไป B นะครับกลับมาที่เดิมละ อันได้ delta V เท่าไหร่ครับอ้าวคราวนี้ดู C ไป B ปุ๊บเดินผ่านแบตเตอรี่ E 2หรือว่าเดินจากลบไปบวกได้ศักย์เพิ่ม เพิ่มก็เป็นบวกของค่าอะไร E 2ไปเลย นะเสร็จนะครับจากนั้นก็ตั้งสมการ sum delta V เท่ากับ0ถูกไหม นะครับนะ sum delta V เท่ากับ0ก็ สมการนี้ในทิศอ้างสมการนี้เลยนะครับ นะจากข้อมูลตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้ว่าอะไรครับนะจะได้ว่า นะ เราจะได้ว่า ลบอะไรครับลบ i 2 r 2นะครับช้าๆไปเรื่อยบวก summation เพราะว่าบวกก่อน เห็นป่ะบวกด้วยนะครับลบ i อะไรครับ i 3 r 3นะเอาที่ไม่พอแล้วขอต่อข้างล่างบวกตัวนี้ก่อน บวก e 3ถูกไหมครับนะ บวก0นะครับแล้วบวกอะไรบวก e 2เนี่ยเท่ากับ0นะครับจากนั้นนิสิตก็จัดรูปใหม่นะครับบทออกก็เป็นอะไรจากนี้มาตรงนี้เลยนะอาจจะได้เป็นลบอะไรครับลบ i 2 r 2ถูกป่ะลบ i 3 r นะครับ r 3นะบวกอันนี้เรียงใหม่เลยครับเป็นบวกอะไร e อะไรครับ e 2บวก e อะไร e 3เนี่ยเท่ากับ0นะครับจากนั้นก็จัดรูปสมการนะครับให้ e อยู่ขวามือโอเคป่ะทำเหมือนเมื่อกี้นะครับจะได้ว่าอะไรครับจะได้ว่าอะไรจะได้ว่า i 2 r 2เนี่ย ทำให้ดูแล้วกันนะตรงนี้ ทำนี้ก่อน ได้ว่าอะไรครับ e 2บวกอะไรบวก e 3นิสิตย้ายเทอมนี้นะครับไปบวกไปฝั่งนี้ก็เป็นบวกก็เป็นอะไรครับ i 2 r อะไร r 2ให้นี่ด้วยย้ายฝั่งโน้นก็เป็นบวกบวกอะไรครับ i 3 r 3นะครับจากนั้นก็เขียนพวก i ไว้ซ้ายมือนะเราจะได้ว่า i นะครับ i 2 r 2บวกกับ i 3 r 3เนี่ยโอเคป่ะ เท่ากับอะไรครับ e 2บวก e นะครับ e 3เอง นะเรียบร้อยโอเคไหมครับ เนี่ยสมการนี้ก็คือเป็นสมการที่3นั่นเองที่เราได้มานะสมการนี้นะครับ นะ เนี่ยได้มาครบแล้วโอเคไหมครับนะอันนี้ก็ชื่อสมการที่อะไรสมการที่3นะครับสมการที่3โอเคไหม ทีนี้ step ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือสมมติเราได้สมการมาปุ๊บเนี่ยเราก็แก้สมการ1 2 3นะครับ เพื่อหาอะไรครับแก้สมการ1 2 3นะจำไว้นะครับหากระแส I 1กระแสตรงนี้นะครับ I 2 I 3นะครับนิสิตดูว่าเราสามารถแก้ได้ไหมเนื่องจากว่าเรามี3ตัวโนนถูกป่ะ3ตัวแปรถูกไหมก็คือ ตัวแปรนะครับ i 1 i 2 i 3นะสมมติว่าโจทย์บอก e 1บวก r 1บวกอะไรครับ บวก e 2 r 2บวกอะไรครับบอกอะไรครับบวก e 3 r 3ให้หมดนะแล้วก็เหลือตัวแปรคืออะไร i 1 i 2 i 3ฮะเรามีสมการที่1นะครับเรามีสมการที่2เรามีสมการที่3แบบนี้แก้ได้แน่ๆถูกไหมครับนะ ถ้าจำนวนสมการเนี่ยมันเท่ากับอะไรครับจำนวนอะไรครับตัวแปรเนี่ยแก้ได้แน่ๆหรือว่าแต่ถ้าจำนวนสมการมันน้อยกว่าตัวแปรเนี่ยแก้ไม่ออกนะครับนะ ทีนี้ step ต่อไปคือ หลังจากที่เราแก้สมการมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะได้กระแสไฟฟ้าออกมาถูกป่ะทีนี้อาจารย์จะสอนหาความต่างศักย์ด้วยนะครับนะทีนี้จินตนาการว่าเราได้กระแสหมดแล้วทีนี้ดูอีกช็อตหนึ่งนะครับนะดูนะ ก็ดูช็อตนี้ นะครับ คราวนี้สมมติอาจารย์จะสอนหาความต่างศักย์นะครับระหว่างจุด2จุด นะครับนะ อย่างเช่นง่ายๆก่อนเราหา VAK แล้วกัน นี่ VAK แล้วกันดูนะครับนะเทคนิคก็คือว่า ให้นิสิตเดินจากรับ K ไปหา A จำไว้นะครับให้เลือกทางเดินจาก K ไปหา A นะครับนะไม่ว่าเราเลือกเส้นทางไหนปุ๊บจะได้เท่ากันหมด นะครับฟังให้ดีเราเลือกเส้นทางเดินจากอะไรครับ K ไปหา A ให้ได้โอเคป่ะสมมติเราเลือก ดูจากรูปนะครับจะเลือกนี้ K ไปแล้วครับไป D แล้วกันไป D แล้วกันง่ายดีแล้วก็มาอะไรมา A นะครับอย่างนี้นะครับ VAK ก็ใช้หลักเมื่อกี้เลยนะครับได้อะไรครับVKD ก็เท่าไหร่ครับ 0 นะครับนะบวกเสมอบวกนะครับ เนื่องจากว่าบวกอะไรครับเดินผ่านอะไรเดินผ่านแบตเตอรี่ตรงนี้โอเคป่ะก็เดลต้า V เป็นบวกก็บวกนะครับบวกอะไรเข้าไปเลยบวก E 1ไปเลยจบ เนี่ยเพราะฉะนั้น VAK เท่ากับ E 1เลยE 1เลยโอเคไหมครับหน่วยเป็นโวลต์ ทีท่านนิสิต เกิดไม่เดินทางนี้โอเคป่ะเปลี่ยนทางใหม่ดูนะเดินจาก K ไปแล้วครับ K มารับ K มา K มา X นะครับ K มา X แล้วไปแล้วครับไป J นะ K มา X ไป J แล้วไปที่ A เห็นไหมถูกป่ะนะเริ่มที่ A เริ่มที่ K ก่อนแล้วไปที่ A โอเคไหมครับ ก็ VAK เห็นไหมครับ ทางนี้นะครับการพิจารณาเครื่องหมายเหมือนเดิมK มาแล้วครับ K มา X K มา X ปุ๊บเราจะบวกมาลบหรือว่าเดินผ่านแบตเตอรี่ก็ต้องเป็นลบอะไรก่อนลบ E นะครับลบ E ลบ E 3ถูกไหม นะครับต่อไปเดินผ่าน R ถูกป่ะเดินจากลบไปบวก เพิ่มว่าได้บวก บวกนะครับ เอา I ตรงนั้นคูณ R ตรงนั้นบวกแล้วครับ I 3 R 3นะยังไม่จบนะ ทีนี้ก็ถึง J แล้วโอเคป่ะ J มา A ปุ๊บนะเดินผ่าน R เดินจากลบมาบวกเพิ่ม นะครับดูนะเดินมาเดินจากลบมาบวกเห็นไหมครับมาถึง A เพิ่มก็เป็นบวก บวกนะครับ I อะไรครับ I 1 I 1 R 1นี่เรียบร้อยนะอีกทางหนึ่งเลยนะครับ เอา K ไปนะครับอ้อมคราวนี้อ้อมไกลหน่อยโอเคบ้างนะครับนี่ครับ K มา C เราไปแล้วครับ ไป B นะไป B แล้วก็ ไป J ดูครับ K มา C มา B มา J แล้วมาที่อะไรครับที่ A นะแบบนี้นะครับ V นะ V A K มีค่าอะไรครับK มา C 0 นะครับ C มา B นะเดินจากลบมาบวกได้บวกพอ E 2อ้าว B มา J เห็นไหมเดินจากบวกไปลบได้ลบนะแค่ลดลงก็ลบอะไรครับ I ตรงนั้นคูณ R ตรงนั้นโอเคไหมครับ นะ J มา A ปุ๊บเดินจากลบมาบวกเพิ่มบวกอะไรครับบวก I 1 R นะครับ R 1นะครับนั้นไอ้3ค่าเนี่ยครับต้องเท่ากันหมดเนี่ยนะครับสมมติจะเรียกว่า4แล้วกันอันนี้เรียก5นะ5แล้วครับนี่แหละเรียก6นะสมการ4 5 6เนี่ยต้องได้ VAK เท่ากันหมด ถ้าปรากฏว่านิสิตคำนวณแล้วไม่เท่ากันหมดแปลว่าอะไรครับเราอาจจะแก้สมการหากระแสไฟฟ้าผิดนะครับจากสมการ1 2 3โอเคไหม เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้น เบื้องต้นก็ ตั้งสมการเคอร์ชอฟให้เป็นก่อนนะครับนะตั้ง3สมการให้เป็นก่อน นี่3สมการ1ให้เป็นก่อนก็คือเริ่มที่อะไรก่อน junction rule ก่อน โอเคไหมครับไล่ออกมาครับกระแสเข้าเท่ากระแสออก ได้ออกสมการ1ออกมาโอเคป่ะจากนั้นก็เลือกอะไร loop rule loop rule คืออะไรครับเริ่มตรงไหนก็ได้เริ่มนะครับในที่นี้จะเริ่มที่ A ครับโอเคป่ะ A มา J มาแล้วครับ J มา X มา K มา D มาปุ๊บเนี่ยมาถึง A โอเคต้องกลับมาที่ A เนี่ยรูปครับได้สมการ2มาอันนี้คือสมการที่2นะครับนะเครื่องหมายก็ดูเอาวิธีไล่นี่ตามนี้อย่างละเอียดแล้ว โอเคไหมครับจากนั้นก็ตั้งสมการอีกลูปหนึ่งถูกไหมครับสมการลูปนี้นะเริ่มตรงไหนก็ได้นะครับ เดินวนยังไงก็ได้ฟังให้ดีเริ่มตรงไหนก็ได้วนอย่างไรก็ได้นะครับได้หมดนะครับเคอร์ชอฟไม่ได้ระบุไว้นะครับ สามารถทำได้หมดขอให้เดินกลับมาที่เก่าโอเคป่ะที่เดิมนั่นเอง นะครับแล้วตั้งสมการ3ออกมาได้ตามนี้นะครับนะแก้สมการ1 2 3หากระแสก่อน นะหากระแสอะไรครับ I 1 I 2เนี่ย I 3ได้นะครับ จากการแก้สมการ1 2 3ตัวนี้นะหาไม่ได้ก่อน ตัวนี้ นะ จากนั้นก็อีกขั้นตอนหนึ่งก็ไปคำนวณหาอะไรครับความต่างศักย์ระหว่างอะไรจุด2จุดเช่นในที่นี้อาจารย์ยกตัวอย่าง A แล้วครับ ความต่างระหว่าง A กับ K ถูกป่ะ นะครับเทคนิคก็คือว่านิสิตเดินแล้วครับจากอะไรจากK ไปหาอะไรครับหา A ตรงนี้ระวังให้ดีนะเดินไม่ได้เดินครบรอบนะครับ เดินจาก K ไปหา A เท่านั้นถูกป่ะนะครับไอ้นี่ได้ตามนี้ นะหรือกำหนดจุดอื่นๆก็ได้แล้วแต่นะครับอย่างเช่นเรากำหนด V กำหนดความศักย์ V นะครับ V เลือกมา V เลือกมาไกลๆเลยก็ได้ สมมติเอา D D มาครับ DB เห็นไหมครับนะ DB เนี่ยเท่าไหร่เอ่ยนี่ที่ก็เริ่มเดินจาก B D มาครับ D มา B แล้วเราก็เลือกเส้นทาง อย่างเช่นเราเลือกเส้นทางนี้B B ไปแล้วครับ B ไปอะไร B ไป C นะไป K ง่ายๆดี ถ้าไม่ผ่านอะไรเลยจะง่าย แล้วไปนะครับ ไป D แล้วจบตรงนี้ แล้วก็มาไล่ตรงนี้ดูนะก็มาเริ่มอะไร V แล้ว V V D B เท่าไหร่ครับ เดินจาก B มา C ก่อนฮะลบใช่ไหมว่าเดินจากบวกมาลบได้ลบ ลดลงนะลบ E 2นะเดินจาก K C มา K 0บวก0เข้าไปครับ K มา D ก็อะไรครับ0จบ เห็นป่ะพอออกเป็นลบ E 2นั่นเองโวลต์หน่วยเป็นโวลต์หน่วยเป็นโวลต์ นะโอเคป่ะเดี๋ยววิดีโอชุดถัดไปนะครับจะสอนเกี่ยวกับการคำนวณเชิงตัวเลขนะให้นิสิตได้เข้าใจได้มากขึ้นโอเคนะครับ สวัสดีครับ